ครับมาอยู่กับการพิสูจน์ทฤษฎีบทของวงกลมนะครับ ซึ่งหัวข้อที่สองนี้จะเป็น เป็นเรื่องที่ว่ามุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลมครับ ซึ่งทฤษฎีบทบอกไว้ว่า ในวงกลมเดียวกันมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยเส้นโค้งเดียวกัน ก็คือว่าเขาเขาพยายามจะบอกว่ามุมนี้จะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมนี้ เราก็จะมาดูกันว่าจริงไหมครับ โดยกำหนดให้ วงกลม O มีมุม เอ บี ซี และมุม เอ โอ ซี ซึ่งรองรับด้วย ส่วนโค้ง เอ ซี เดียวกันครับ โดยพิสูจน์นะครับ เราจะเริ่มจากลากเส้นผ่านศูนย์กลาง ผ่าน บี ดี ตรงนี้นะครับ ลากผ่านศูนย์กลาง บี ดี เนื่องจาก เอ โอ นะครับ จะเท่ากับ โอ บี เนื่องจากเป็นรัศมีวงกลมเดียวกันครับ จะได้ว่า สามเหลี่ยม เอ บี โอ สามเหลี่ยม เอ บี โอ จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ เนื่องจากด้านสองด้านนี้เท่ากัน ดังนั้น มุม โอ เอ บี จะมีขนาดเท่ากับมุม B มุม โอ บี เอ เนื่องจากเป็นมุมที่ฐานนะครับ ของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และจาก มุม ดี โอ เอ เท่ากับมุม โอ เอ บี บวกด้วยมุม โอ บี เอ มาจากขนาด ของมุมภายนอก ของรูปสามเหลี่ยม จะมีขนาดเท่ากับ ผลบวก ของมุมภายใน ที่ไม่ใช่มุมประชิดนะครับ เราก็จะได้ว่า มุม ดี โอ เอ เท่ากับ สองเท่าของมุม โอ บี เอ เนื่องจาก มุม โอ เอ บี มีขนาดเท่ากับมุม โอ บี เอ จากการที่เราพิสูจน์ไปข้างต้นนะครับ ทำนองเดียวกันก็จะได้ว่า มุม ดี โอ ซี จะเท่ากับ สองเท่าของมุม โอ บี ซี ก็จะได้ว่า จะได้ว่ามุม ดี โอ เอ บวกด้วยมุม ดี โอ ซี จะมีขนาดเท่ากับ สองเท่าของมุม โอ บี เอ บวกด้วย สองเท่าของมุม โอ บี ซี เป็นสมบัติการเท่ากันนะครับ ดังนั้น มุม เอ โอ ซี ก็จะมีขนาดเป็น สองเท่าของมุม โอ บี เอ บวกด้วยมุม โอ บี ซี ซึ่งเท่ากับ สองเท่าของมุม เอ บี ซี ครับ ขอบคุณครับ